ซึ่งในที่ประชุมเนี่ย นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยเขามีความเห็นว่าจะแบ่งแยกสยามปกครองโดยประเทศมหาอำนาจทั้ง4ชาตินะ แต่ในที่ประชุมเนี่ยจอมพลเจียงไคเชกนะคะซึ่งเป็นผู้นำของสาธารณรัฐจีนในขณะนั้น และประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาแฟรงกินดีโรสเวลต์เนี่ย มีความเห็นว่าให้ปฏิบัติกับประเทศไทยเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะ สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาดูกันนะคะว่า ทำไมหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายุติการให้ความช่วยเหลืออดีตทหารจีนคณะชาติไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนของปี 1952 หรือพ.ศ. 2495 เนี่ย ประเทศไทยยังคงให้ความช่วยเหลือต่อเนื่อง อย่าลืมว่าการทำสงครามตามแนวชายแดนต่างๆนะคะยังไงเนี่ยคุณก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากประเทศรอบรอบอยู่แล้วนะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะต่อสู้อยู่คนเดียว อันนี้ประเทศไทยก็มีส่วน ทีนี้คือ นักเขียนเองเนี่ย ดร.ถังหยีฮุยนะคะซึ่งเขาทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยเขาก็งงเหมือนกันนะคะว่าทำไม และเขาก็ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ และก็พบว่า มีคำร่ำลือว่า เนื่องจากที่ประชุมไคโรเนี่ยตอนนั้นก็จะมีตัวแทนของจีนก็คือสาธารณรัฐจีนนะคะสมัยนั้นก็จะเป็นจอมพลเจียงไคเชกช่วงที่กำลังทำสงครามกับญี่ปุ่นอยู่พลเจียงไคเชกในสมัยนั้นนะคะรัฐบาลของเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของจีน ตอนที่ประชุมไคโรนะคะทั้งผู้นำ4ประเทศนะคะก็จะมีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแฟรงคลินดีโรสเวลต์และนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรวินสตันเชอร์ชิลนะ จอมพลเจียงไคเชกและ ผู้นำสหภาพโซเวียตโจเซฟสตาลิน ในการประชุมครั้งที่1นะคะผู้นำสหภาพโซเวียต โจเซฟสตาลินเนี่ยก็ได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการประชุมเนื่องจากว่ามีผู้นำจีนจอมพลเจียงไคเชกอยู่นะคะ สาเหตุเนี่ยก็เพราะว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่ได้ทำสงครามกับญี่ปุ่นซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบต่อข้อตกลงความเป็นกลางที่ได้เซ็นสัญญาไว้กับญี่ปุ่นนะ และ2วันต่อมานะคะประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาแฟรงคลินดีโรสเวลต์เนี่ย และนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรวินสตันเชอร์ชิลเนี่ย ก็ได้บินไปที่เมืองเตหะรานอิหร่านประชุมร่วมกับผู้นำ ของสหภาพโซเวียตนะคะซึ่งก็เท่ากับว่าผู้นำของสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาเห็นด้วยนะกับเนื้อหาการประชุมที่คุยกับนายพลเจียงไคเชกไว้นะคะในที่ประชุมเนี่ย นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยเขามีความเห็นว่าจะแบ่งแยกสยามปกครองโดยประเทศมหาอำนาจทั้ง4ชาติ แต่ในที่ประชุมเนี่ยจอมพลเจียงไคเชกนะคะซึ่งเป็นผู้นำของสาธารณรัฐจีนในขณะนั้น และประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาแฟรงกินดีโรสเวลต์เนี่ย มีความเห็นว่าให้ปฏิบัติกับประเทศไทย เหมือนประเทศญี่ปุ่นนะคือให้ปกครองตนเองโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อตกลงในขณะนั้น ซึ่งคำล่ำลือนี้ดร.ถังหยีฮุยเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปตรวจเช็คกับหลักฐานบันทึกการประชุมไคโรที่หอประวัติศาสตร์ของไต้หวันด้วยตอนหลังเนี่ยเขาก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแฟ้มเอกสารของเชอร์ชิลในวิทยาลัยแบบคณะ อาศัยวิทยาลัยเชอร์ชิลของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษในบันทึกการประชุมไคโรนั้นน่ะจะไม่มีข้อมูลบันทึกเรื่องดังกล่าวไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะ แต่ดร.ถังหยีฮุยเนี่ยเขาพบข้อความในชีวประวัติของ วินสตันเชอร์ชิลค่ะมีบันทึกไว้ว่าในความเห็นของเชอร์ชิลนั้น สิ่งที่เขาเห็นแตกต่างจากอเมริกาและจีนคือ เขาปฏิเสธที่จะเห็นด้วยกับการประกาศให้สยามเนี่ย ปกครองประเทศด้วยตนเองนะและไม่แบ่งแยกปกครองดินแดนสยามนะคะอันนี้คือส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ย เชอร์ชิลก็ได้แจ้งให้กับทูตของอังกฤษนะคะว่าไม่อนุญาตให้ทูตอังกฤษให้คำมั่นสัญญากับชาวสยามเป็นการส่วนตัวใดๆอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็เนื่องจากเชอร์ชิลเนี่ยเขากังวลว่า หลังจากสงครามเนี่ยอาจจะมีการขูดคลองคอคอดกระนะคะเพื่อร่นระยะทางในการเดินเรือจากฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยข้ามไปยังฝั่งอ่าวไทยโดยที่ไม่ต้องไปอ้อมไปที่แหลมมาลายูอีกนะคะ สาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าอังกฤษเนี่ย เขาเป็นเจ้าของกิจการท่าเรือในปีนังและสิงคโปร์ค่ะนะ ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าคอคอดกระเนี่ยคือตรงไหนนะคะจะเป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมาลายูจะอยู่ในเขตบ้านทับหลี ตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองกับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะอันนี้ก็จะเป็นนโยบายของแต่ละประเทศนะคะเราจะเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกากับสาธารณรัฐจีนไต้หวันนะคะตอนนี้ต้องกลายเป็นไต้หวันแล้วจะเป็นประเทศที่สนับสนุนประเทศไทยปกครอง ตนเองนะคะโดยไม่แบ่งแยกประเทศไทยนะและทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ โอเค ส่วนข้อ2เนี่ยสำหรับประเทศไทยเองนะคะการที่มีอดีตทหารจีนคณะชาติอยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่า ในสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีกับทางยุทธศาสตร์ของไทยนะไม่ต้องไปกังวลว่าพม่าเนี่ยจะรุกรานไทยอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เวลาที่เราฟังเรื่องการเมืองนะคะเราก็จะรู้แล้วล่ะว่า นักการเมืองคนไหนหรือทีวีช่องไหนเนี่ย เขาสนับสนุนใครนะคะหรือเขากำลังให้ข้อมูลอะไรกับผู้ชมนะคะเพราะคุณสามารถที่จะไปศึกษาประวัติศาสตร์ได้ แล้วก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอะไรบ้างที่อยู่ ข้างเราหรือสนับสนุนเรานะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถฝากความคิดเห็นของท่านได้ที่ ใต้วิดีโอนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย